สวัสดีครับที่นี่ หนึ่งศูนย์แปด nippon ดอท คอม ครับสำหรับในวันนี้ผมก็จะมา เอาโคมไฟสองอันที่เป็นโคมไฟที่ มินิมอลครับ พกพาสะดวกแล้วก็ มีขนาดเล็กซึ่งผมใช้มาอย่างตัวเนี้ยเดี๋ยวจะมาเปรียบเทียบให้ดูกันนะครับไอตัวนี้ใช้มาหลายปีละเกือบสองปีแล้วนะครับที่ซื้อมาแล้วก็เป็น รุ่นที่ยอดนิยมด้วยมันก็จะปรับได้แบบนี้แล้วก็ตรงนี้เป็นแบบ สัมผัสแบบนี้ครับเนี่ย นี่นะให้ดูนะแค่สัมผัสนะนิ้วแตะไปก็จะมีสามระดับ แค่นี้ครับ ก็ยังไม่พังนะใช้งานมานานพอสมควรแล้วส่วนไอ้ตัวนี้เดี๋ยวจะ อธิบายให้ฟังมันก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไป เวลาชาร์จ แบตเตอรี่นะครับ เจ้าตัวนี้ก็จะเป็นไมโคร ยู เอส บี สำหรับชาร์จตรงนี้นะครับ แล้วข้อดีของเขาก็คือมันมีที่หนีบแบบเนี้ยมันหนีบตามโต๊ะหรือตามอะไรก็แล้วแต่ ได้ง่ายๆเลยแล้วก็ ไม่ต้องกลัวเรื่องแบตเตอรี่เสื่อม นี่มันมีแบตเตอรี่ที่มัน สามารถซื้อหามาเปลี่ยนได้เวลามันเสื่อมนะครับหรือจะเสียบชาร์จไปทั้งสายไมโคร ยู เอส บี ยู เอส บี แบบนั้นก็ได้เหมือนกันครับ นี่แล้วก็บิดได้อย่างนี้ซึ่งผมชอบมากผมชอบเอาไปนั่งนี่บนโต๊ะทำงาน ในออฟฟิศนะครับ นี่ ปรับไฟได้หลายระดับเป็นแบบสัมผัสนะ ส่วนไอ้ตัวหนึ่งตัวที่สองตัวนี้เพิ่งได้มา ไม่นานนี่เองครับสองวันนี่เอง ไอ้ตัวนี้เป็นเนี่ย ไอ้ตัวนี้เหมาะสำหรับเวลาเราถ่ายอาหารนะครับ หรือว่า ดูหนังสือก็ได้ มันน้ำหนักเบาแล้วก็พกพาสะดวก เวลาเราถ่ายอาหาร ลงตามโซเชียลเน็ตเวิร์กอะไรพวกเนี้ย เราก็ใช้ไฟที่มันปรับสีได้หลากหลายแล้วแต่สภาพแสงของแต่ละที่นี่ มันมีแสงสีเหลืองอย่างนี้สีขาวอย่างนี้แล้วก็เป็นแสงผสม นี่อันนี้แสงผสม นี่ครับ ข้อดีก็คือเขาดีไซน์ออกมาสวยงามครับเนี่ยมันเอียงงออย่างนี้ได้เอียงอย่างนี้ได้แล้วตัวนี้ก็ปรับมาแบบนี้ได้ ส่วนด้านหน้าก็เป็นไฟ แอล อี ดี ธรรมดาเนี่ยไม่มีอะไร นี่ครับเป็นแบบนี้ แล้วก็ที่ชาร์จก็เหมือนกันครับเป็น ไมโคร ยู เอส บี นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีปุ่มเปิดปิดด้วยแต่ว่า เจ้าตัวนี้มัน ไม่มีแบตเตอรี่เป็นถ่านที่เป็นก้อนๆแบบเมื่อกี้นะเหมือนไอ้ของไอ้ตัวนี้ คิดว่าถ้ามันเสื่อมมันก็เปลี่ยนได้อยู่แหละมันมี มีรูน็อตเปิดอยู่ แบตเตอรี่มันก็น่าจะเป็น สามจุดเจ็ด โวลต์นะ โดยประมาณที่ผมคิดนะ เพราะว่ามันชาร์จจาก ที่ชาร์จ มือถือทั่วไปเราได้เลยนะครับ ก็น่าจะมีแบตเตอรี่อยู่ในนี้ หรือจะเอาเสียบสายชาร์จไว้ตลอดเลยก็ได้ อันนี้ก็คือเป็น โคมไฟแบบพกพาเล็กๆ แบบมินิมอลที่ผมใช้งาน ในปัจจุบันนี้ให้ดู ราคาถูกครับ หลักร้อย นะแล้วก็มีช่วงโปรโมชั่นเราก็สามารถจะไปดูโปรโมชั่นตาม แพลตฟอร์มต่างๆได้อีกนะครับ ในเรื่องค่าส่งหรือเป็นคูปองส่วนลด นะครับสำหรับโคมไฟไอ้ สองตัวนี้ ก็แปะลิงก์ไว้ให้เดี๋ยวไปเลือกดูกันเอา ตัวนี้ก็ใช้ดี มันแล้วแต่งานที่เราเอาไปประยุกต์ใช้ สวัสดีครับ ร้อยแปดไทยแลนด์ ดอท คอม